I <laughs> <用 S 2> <noise> 嗯后，再从这个角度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 ，再 ข้าหลังเต้มใจน้อพี่แะน้องี่อหลเต็นใจให้พืยัน้คะข้นตอไุกคนจหวะกาเตรียตัวข้ามมาูพี่ลูนความสุังมาพร้อมกนขั้นกรมีส

ตาเติมเสี้งุงคลที่จะได้น้อมน้องจาจระรูปองค่ะและก่อการที่จะมีพิธีรามโอ๋สูงและท่านปู่ยานะคะจะอารษฐรรพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณล้มอยู่ในหลวงพ่อวัดเล่นขิงนะคะ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ได้กรุณาขึ้นไปถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่รัฐนาไปถ่ายรูปก่อนนะคะหลังจากถ่ายรูปร่วมกันเรียบร้อยแล้วดิ่ฉันจะบอกระดับต่อไปนะคะว่าจะทําอะไรกันบ้างตอนนี้เดี๋ยวโดจะจับภาพผู้ท่านนะคะถัาภาพอันสวยงามของทุกท่าน,นะคะ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ วันนี้พระเดชพระคุณหลายรูปค่ะดูเมตตานะคะกับพวกเราชาวจังหวัดควนครปฐมก็ต้องกราบขอพระเดชพระคุณทุก,กท,ท่านไว้ค่ะประเดี๋ยวี้ฉันจะอ่านรายงานนะคะค่ะเชื่อนี้จัดแถวแล้วเห็นนะคะพระที่ส่งแสงนะคะอย่างที่นําไปยินตอนเช้าวันนี้นะคะเอบคุแค่ะ น um, <l Jean Rabbit bulun> ีอากาศดีเนาะนนี no ้มีลมนะคักเลควมาจเน็นผรกิที่ต่างกับการจัดเิมงแห่งคทาจังหัดพงในปีี้คกาวีกาเพื่อเป็นสิขงคเราตอนนี้ ระบีไปก่อน,นะคะไม่ทไม่หลังไม่หลัง,ลงอตอนนี้พระเดชพระคุณนะคะท่านจะคุณทุกโลได้กราเมตตานะคะยังไม่กล้าอาา่านสนัสนที่ไม่มีโคนค่ะกลัวอ่านผิดการหูอแแ๊ะ สามโูกอยู่แล้วนะคะก็นะคะท่านได้เมตตานะคะมาเอ่อานเพื่อความเป็นเิลิมโควนกับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งจังหวัดนครปฐมโดยการดนานงานของการทออ่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมค่ะเราเป็นความเมตตาอย่างที่นของข้าหลวงพิธีการสามท่านค่ะ ที่ประธานที่ีของแล้วขอนาเนะคะว่าจการชิเพือกจะกัลารเจไปงไหนอนียมไม่มีที่ควกหนงนปกนาป็น้าาหหกไปไปางไหนนนไาง้นไปไหนบปานไปไหนบบไปน้นบน Amen. ต่อจากช่นนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญหน้าส่วนราชการปชุดที่สองนะคะถ้าไม่หมดหน้าส่วนราชการท่านอาจจะแบ่งเป็นสองชุดได้ค่ะนะคะเนื่องจากเราอยู่ภาคอุทยานสูงที่เขานับถือของจังหวัดรัชดาธิบุรุษเท่านั้นก็อยากให้เกี่ยวชิดจนเกิดความไม่ยุติธรรนะคะของวิทยานงานในวันนี้ค่ะ ค่ขึ้นที่สองนะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้น่าสวนราชการเลยค่ะเชิญเลยค่ะท่านถ้าเยอะเกินก็แบ่งเป็นสองชุดนะคะที่ท่านรบกวนเจ้าหน้าที่ช่วยประสานด้วยเร็วเร็วล้ <laughs> <laughs> อนเร็วเร็วร้อนค่ะขออนุญาตเชิญนะคะ แต่ถ้าคิดว่าหมดในชุดนี้จะขึ้นก็ได้นะคะแต่ดิฉันเกรงว่าภาพา e <c oughs> จะเล็กเกินไปออกมาวิา่งรังานค่ะวันนี้ทุกท่านรังานมากร้านก็มีนักสวดแล,ล้วก็บัลลบน้องน่าทักทายค,ะคาคะคนทักที่มาเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับโอเคเชิญเลยครับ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 นะแล้วอนะาจารย์เห <laughs> มือนไปบังเขา่อนะ หลังก็มีต้องรลบหน่อยนะหนาเ็สที่ตั้งแต่ช้คะตอนนี้ก็ไปเรื่อยสบายยอหน่อย่อหน่อยบางเที่เาเรียนนสิอัชาที่กรกดในระหว่าที่บสก็คือ้าพีทรดยอดีมากค่ะในขณะที่ถ้าเจ้าจะรู้เท่าที่ท่านอยูใารกอเมริกา ท่านกสงรถายแสนส่งส่งลงมาเป็นลังค่ะว่าไงเขาแต่งรีีท่านก็ะไดส่านี้มาอการท่องเที ok ่ยวและการกีฬานะครับแล้วก็เป็นการเป็นบาหลีแห่งพระปรมหลงสาวิจิาพพระมงกุฎเนนียและสิ่งศักดิ์ที่สถิตอกู่หน้าองค์พระปทมเจดีย์แห่งนี้นะคะและก็จะคงอยู่คู่ไปกับเราตลอดกา่รุ่ช่วานค่ ลมาอเรินตรบกาศทะเวดใจรน่อยัมาะการัหงสจะมีการถ่ายภาพค่ะนะคะถักเรียนเชิงค่ะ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 ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวชุดต่อไปเดี๋ยวทีหลังค่ะมดแล้วนะคะขออนุญาตอย่างนี้ค่ะ ค่ะประจำที่เลยนะคะประจำที่เลยะคะ่ะ

เมืองแห่งความศรัทธาจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นเมืองที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู้บ้านคู้มือค่ะนที่ขออนุญาตเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านอารชาได้กรุนาลั่นของไยเปิดงานกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดเมืองแห่งความศรัทธาประจำปี2 5 0 0 67ณน้บัดนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านค่ะ แองค์พระบรมศารีริกธาตพระรูคเและสิ่งศักสิที่สบริเวณองค์พระบรมเจดีแห่งนี้ค่ะก็เข้าใจว่าขบวนเราสวยงามนะคะตอนนี้โรนก็กำลังเก็บภาพ ว่าฉะนั้นไม่ว่าทุกท่านที่รำางสูงจะอยู่หน้าจุดใดดิฉันขอนำเรียนค่ะว่าทุกท่านได้รับความเป็นสิจิาบุนชิดทุกท่านเช่นกันค่ะนี่ไปสองงันได้ไหไดไหวไหมงน้งค่ะขออนุญาตเปิดทางหน่อยนะคะได้หมุนเลยครับขอขอนนั่งตรงนี้ ขออนุญ,ญาตอย่างนี้นะคะบริเวณต้องมาตรงนี้นะคะ่ะเนื่องจากพระอาจารย์แป๊ะนะคะวัดสว่างอารมณ์ท่านแล้วก็พระเดชพระคุณหลากรูปนั่งชมงท่านเจ้าคุณวัดได้ขีดคะ่ะท่านแอมเพอกรารจชการตรงนี้กัณนาขยับยกเก้าอี้ไปด้วยด้านน้นะคะขยับไปชมพิธีรำอ๋อค่ะ รหน่นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะนะคะผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ชมพิธีวงสวงของเราขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ<อ>ก็ถ้าได้เมียนมานะคะกัพวกเราชาวจาาังหวัดนครปฐมเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะถอยเช่นกันค่ะท่านผู้เกียรติคะเราจะเคลียร์พื้นที่นะคะหน้าบริเวณลำวงสวนค่ะตั้งแต่แถวแรกเลยนะคะกังดาวอย่ายืนบังค่ะต่วนนี้ไม่ขออน,นุญาตท่านนายพลุนะคะนั่งชมที่เก้าอี้ในศาลากองบรรณาการก็ได้นะคะค่ะท่านผู้เกียรติที่ยืนลานเมื่อยเรียนเชิญที่เก้าอี้ในศาลาเลยค่ะด้านหลังของท่านผู้ ให้นะคะอาจารย์อนุวัฒน์นะคะแล้วก็อาจารย์ท่านหนึ่งนะคะขึ้นไปบนเวทีนะคะเพื่อเร็นแม่แบบให้กับนางรำทั้งหมดนะคะ่นะ,ะ,ะก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะคะสะักครู่เราจะเริ่มพิการ ในบริเวณนี้ก่อนนะคะค่ะเอาอีกรอบหนึงค่ะให้ผมองที่หลังไม่เห็นอ่าข้างหลังมองไม่เห็นนะคะอาจารย์ดร้าวช่วยขยับขยับอย่างไรให้ชัดๆน่าจะอยู่อออยยู่่เเบาโคค่ะค่ะสำหรับเอ่อเพลงในการรำวงสูนในวันนี้นั้นนะคะ ผู้ประพันธ์คร,ยยร้องคือดรนวัตลนกดาราและอาจารย์ประยุทธ์มารยารทวามจริงให้อยู่ข้างนานี่แหละได้แล้วเขาหลกต่างปีนานจากกัดกเรล่มแล้วสด่ม รำนะคะดัรตอรอนวัฒนกดาดาค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ผู้เข้าร่วมรำวงสงวงโดยทั้งสิ้น1 4ึ0ส้คนค่ะมีทั้งมาจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและก็ผู้แสดงความประสงค์เข้าร่วมรำวงสูงอิสระค่ะเป็นความร่วมมือร่วมใจทีเ่เป็นความงดงามอลังการในวันนี้ค่ะชุดที่ผู้รำ วงสูงใส่นั้นจะประกอบด้วยผ้าสิ้นสีน้ำเงิน,นงค่ะบางท่านก็ใส่ลายคณะโบรณาณคตาสิงห์ทวรารวดีซึ่งเป็นลายผ้าประจำจังหวัดน,นคปรปฐมบางท่านก็ใส่ผ้าไทยค่ะส่วนสีเหลืองนั้นหมายถึงความรุ่งเรืองงอกงามไพโนและความเจริญแห่งพระพุทธศาสนานะคะคก็ขออนุญาตนำเ